สุดเฮียไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังสนใจตาอยู่ จ๋า ก็อยากยืนแล้วผู้นึง เมมจ้าเมมเมมคาแล้วจ้า เออดิกีตาร์อยู่ตาดิกีตาร์อยู่
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ได้ไหม เอาถ่ายอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
ไม่ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายอย่างนี้เหรอ โอ้
บ้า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 
ไม่รู้ เอาถ่ายอย่างนี้เหรอ ไม่ไม่ถ่ายดีๆเหรอ
ไอ้หมากบักอันนี้ใส่ข้างหมากไหมปัง
เดินไปอีกนิดนึง
ทางนี้ทางนี้พี่ เท่าไหร่เนี่ยเอาสาวเดียวพอ ไปหาพี่
เอายายไปละยายไปละ
แดงอยู่ไหนแดงไม่ใช่แดงลูกดำ
อ๋อยังไม่ไปอยู่ตรงนู้นเหรอ
ดำ
พี่เขาทำอะไร
แดงอยู่ไหน
เขาทำอะไร
แดงอยู่ไหน
เขากำลังเล่นดนตรีอยู่กำลังเล่นดนตรีอยู่ กำลังเล่นดนตรีอยู่ ถ่ายรูปกับพี่หน่อยได้ไหมคะ หันหน้ามาทางนี้
มีมนะจ้ามีมนะจ้า จะไปหางัวน่ะ
หนูร้อนไหมทำไมแก้มหนูแดง
เห็นงัวอยู่น่ะ
แก้มหนูแดง
วัวไปแล้ววัวไปแล้ว วัวไปแล้วลูก เข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อน วัวอืมวัวมา เข้าร่มก่อน
น้องเขาลงก่อนนะถ่ายรูปก่อนนะนิดนึงยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มให้แล้ว
ยิ้มคุณยายด้วยคุณยายด้วย เอ้า ยิ้มแล้วค่ะคุณจับเอ้า
เมื่อไทยจะแต่เก่าอะ เขาจะรู้เลย
มันจะลงคอเด้มันจะลงคอเด้
เขาจะจำได้ว่าทำยังไงกับคนนี้
จะลงคอ
จำได้ตลอด
มีมจ้ามีมมีม ไปแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะ ซุปตาน้อง
ยายเบิ่งยังไงล่ะเบิ่งเบิ่งสินอนกับเบิ่งน้ำเบิ่งหนูเด้
โอ้ มะปาง
เมื่อคืนนี่กับเบิ่งหนูจะนอนหลับเลย
มะปางอร่อยค่ะ
เบิ่งหนูอยู่กับพ่อ
มะปาง ค่ะ ขึ้นรถก็คือหลับไปเลยค่ะ
ตลอดไหมเขา
นี่ไหมค่ะ กันกันที่
ที่ ที่ไออุ่นเนาะ
เออ คนนี้เพชรค่ะคนนี้จ้า
พูดพูดได้จะบอก ตาเหนื่อยแล้ว คุณจะนั่งกันอยู่
คนนี้กำลังกำลังเล่นค่ะ คนนี้กำลังพูด
ชื่ออะไรคะบอกน้องหน่อย
ชื่ออะไรคะน้องถาม
น้องไออุ่นเขาจะบอก
เออเต้นให้ยายดูหน่อยเต้นให้ยายดูหน่อยโจ๊ะ
พี่ไอ
สวัสดีค่ะ
ไปไปก่อนนะคะ
ต่างหาก จ้าบ๊ายบายยายบ๊ายบาย
เป็นทหาร
สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะด้วย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะด้วยค่ะโอ้เล่นอีแป้อยู่
จ้าไม่เอาแล้วเออยายไปเบิ่งที่โทรศัพท์แล้ว ยายไปดูอยู่โทรศัพท์ยายดีกว่า
มาฟังลูก โอ้ย
น้องเพชรน้องควายตัวนี้
จ้า จ้า อาสาธุก่อนสาธุก่อนสาธุให้ยายจ้า สาธุยาย